การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรนะคะไพ่ใบแรกของคุณเลยคือปวดหัวเนาะคือถ้าดูจากหน้าไพ่อะคือถ้าตอนนี้คุณเจอเรื่องปวดหัวอะไรก็แล้วแต่เจออะไรที่มาบีบคั้นหรือว่าเจอคนที่มากดดันหรือมีเรื่องที่ปวดหัวอยู่ณเวลานี้ค่ะคุณกำลังจะบริหารจัดการในชีวิตของตัวเองได้นะคะมันเหมือนแบบจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้นะคะจะมีสวรรค์แบบสรรสร้างมีแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลใจให้คุณแบบแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้คุณจะกลับมามีเสน่ห์อีกครั้งนะคะจะมีสง่าราศีเพิ่มขึ้นด้วยพอคิดออกเนาะตันว่าคิดว่าพอแบบปัญหามันหายมันทำให้คุณแบบมีความแบบเสน่ห์นะคะมีเรื่องของ ความสมดุลในจิตใจมากขึ้นนะคะแต่มองว่าพรที่คุณขอไว้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำแล้วก็ทำให้คุณนะคะเจริญก้าวหน้าเหมือนคุณตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วเมื่อคุณได้ลองทำอะค่ะคุณจะได้แก้ไขสถานการณ์เนาะธาตุดินที่เสียหายหรือว่าความลับอะค่ะก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของร่างกายนะคะฐานดินต่างๆของตัวเองเนี่ยอาจจะแบบมีปัญหาอยู่แต่ในจุดนี้เนี่ยตันมองว่ามันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วค่ะ ชโลมใจเนาะแต่มองว่าจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นอะไรที่เป็นประเด็นปัญหาก่อนหน้านี้ว่าคุณทำอะไรแล้วแบบว่ามีความแตกสลายหรือว่าทำอะไรแล้วแบบว่าผลลัพธ์มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำแล้วก็โดนแบบ มันเหมือนกลายเป็นความลับอะมันเหมือนโดนดองโดนแบบทำให้แบบรู้สึกแย่หรือว่าทำอะไรก็พูดอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันแบบต้องเก็บทุกอย่างเป็นความลับหรือว่าทำดีเขาก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่มองว่าพอคุณได้ แบบมันจะมีจังหวะที่คุณอะค่ะคิดออกหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะคุณงามความดีของคุณจะปรากฏนะคะแล้วก็มันจะ healing เยียวยาจิตใจของคุณไปในทางที่ดีค่ะการเปลี่ยนแปลงคือการ healing แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเป็นจังหวะที่ดีนะคะก้าวหน้าเจริญก้าวหน้านะคะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองค่ะขอบคุณที่ เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อไปที่ลิงก์โปรไฟล์ได้เลยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ